ตอนนี้นะครับผมทำการค้านะครับ แล้วก็ให้คำปรึกษากับร้านเยอะมากนะครับ ก็ผมไม่หวงวิชานะครับ แล้วผมก็ไม่ได้เก่งกว่าใครนะครับ อันไหนช่วยกันได้ก็ช่วยกันไปครับคนละเล็กคนละน้อยนะครับ เพื่อให้พ่อเลี้ยงครอบครัวนะครับ เอาไปเป็นวิทยาทานทำมากินนะครับ เลี้ยงลูกเลี้ยงหลานเลี้ยงครอบครัวนะครับ ไม่หวงวิชาครับ แล้วก็ตอนนี้ผมทำการค้านะครับปรึกษากับประเทศเพื่อนบ้านสามประเทศนะครับ ประมาณเจ็ดล้านค้า ล่าสุดนี้ก็กัมพูชาติดต่อมาลาวนะครับ แล้วก็พม่า นะครับ พม่ากัมพูชาอันเดียวปะวะคนละอันดิ พม่าเนี่ยมันคนละอันนะครับ ทั้งหมดเนี่ยเจ็ดล้านค้าที่ต่างประเทศเนี่ย ติดต่อมาขอสูตรนะครับทำรถแล้วก็ติดต่อให้ส่งล้อส่งยางไปให้เขานะครับ ผมบอกเลยว่าราคาดีกว่าบ้านเราเยอะมากนะครับ แล้วผมก็แนะนำให้เขาทำกำไรนะครับ เนี่ยเขาโทรมา เอ่อขอบคุณผมทุกวันนะครับ น่าจะเป็น คนไทยด้วยซ้ำที่ไปอยู่ต่างประเทศเนี่ยที่เขาทำกับลาวกัมพูชานะครับ ซึ่งหลาย ๆ อย่างครับเขาไปทำแล้วเขาได้ผลลูกค้าติดใจนะครับ แล้วก็ลูกค้าเนี่ย ผมมีเป็น เอฟ ซี ผมเนี่ยทั้งสามประเทศไม่ว่าจะเป็นลาวกัมพูชาพม่าเนี่ย ติดต่อทางเพจร้านมาเนี่ยสามประเทศนี้เยอะมาก ผมก็ได้ส่งงานเนี่ยไปให้เขานะครับ ว่าร้านเนี้ยเนี่ยชื่อเนี้ยเขาดีลงานกับผมนะครับ ให้คุณเข้าไปทำที่เขาไม่ต้องมาหาผมที่อยุธยาหรือประเทศไทยนะครับ เพื่อ ลดระยะทางแล้วเขาก็จะให้ส่งงานน่ะมันดูให้ผมดูว่าโอเคไหมลูกเท่ากับว่าลูกค้าเนี่ย ทั้งสามประเทศนี้เขา happy ทั้งสามประเทศนะครับ นี่คือการค้าที่ผมไม่เคยบอกใครนะครับ แล้วก็หลายคนคิดว่าผมโม้ก็ช่างมึงนะครับ แต่ผมพูดเลยว่ามันคือเรื่องจริงนะครับ ที่ผมทำอยู่สามประเทศแล้วก็หลายร้านค้าเนี่ยผมกำลังจะส่งล้อยางมาให้เขาอีกครับ ราคาล้อยางนะครับเขาไม่ต่อราคาสักคำเลยนะครับล้อยางที่ผมส่งมาให้เขาเนี่ยนะครับ แทบจะเท่าราคาขายที่ประเทศไทยเลยนะครับ แต่เขาบอกมันถูกนะครับดังนั้นนะครับ ผมบอกเลยว่านะครับ คนไทยนะครับชั่วโมงนี้ต้องออกต่างประเทศแล้วนะครับ ขอบคุณทุกประเทศเพื่อนบ้านทุกเจ็ดร้านค้าที่ติดต่อเข้ามาและทำการค้าร่วมกันนะครับ ผมยินดีนะครับ ไม่ว่าจะเป็นคนไทยนะครับ หรือต่างชาติเราทำมากินด้วยกันครับ ไปด้วยกันผมไม่ห่วงวิชาครับ อันไหนท่านทำแล้วรวย ผมดีใจด้วยครับ ร่วมกันไปลุย